เช้าวันหยุดวันแรกที่ประเทศไทยได้นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง นะคะ
ค่ะ
หลังจากที่คุณอนุทินชาญวีรกูลแคนดิเดตจากพรรคภูมิใจไทยได้รับคะแนนเสียงโหวตนะคะท่วมท้น สามร้อยสิบเอ็ด
อืม
เสียง พรรคประชาชนก็โหวตครบนะคะ พูดจริงทำจริง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เสียง
ค่ะ
ขณะที่พรรคเพื่อไทยก็ประกาศบอกว่าพร้อมเป็นฝ่ายค้านทันทีค่ะ วันนี้ประธานสภาก็จะนำชื่อขึ้นทูลเกล้านะคะ ก็ติดตามบรรยากาศกัน เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่รัฐสภาชุดที่ ยี่สิบหก ปีที่ สาม ครั้งที่ ยี่สิบ สมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่ง เมื่อวานนี้ที่รัฐสภาก็มีนายวันมูหะมัดนอมทาประธานสภาทำหน้าที่ประธานการประชุมนะคะ ก็เปิดประชุมกันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาที แต่ว่าไม่ใช่ว่าเปิดประชุมปุ๊บแล้วสามารถโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้ทันทีนะคะ ก็มีความขัดแย้งเห็นต่างจนนำไปสู่การโต้เถียงอย่างวุ่นวายในที่ประชุม จนประธานสภาเนี่ยต้องเข้ามาควบคุมการอภิปรายของทั้งสองฝ่าย ก็จนเข้าสู่วาระโหวตนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ในช่วงบ่ายสามโมง
ค่ะ
กว่าที่จะโหวตกันได้นะคะ ก็ป่าไปบ่ายสามโมงแล้วนะคะ ในที่สุดผลการลงคะแนนเสียงปรากฏว่านายอนุทินชาญวีรกูล แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทย ได้รับคะแนนโหวต สามร้อยสิบเอ็ด เสียงต่อ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เสียง เห็นชอบให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง ของประเทศไทยค่ะ
เป็นนั้นว่า นายอนุทินชาญวีรกูล ได้รับคะแนนเสียงเห็นชอบมากกว่ากึ่งหนึ่ง ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร ดังนั้น ที่ประชุม มีมติเห็นชอบ แต่งตั้งให้นายอนุทินชาญวีรกูล เป็นนายกรัฐมนตรี ตาม รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ ขอบคุณกรรมการ นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศหลังจากที่ประชุมลงมติเสร็จสิ้นนะคะ โดยนายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ได้รับเสียงสนับสนุน สามร้อยสิบเอ็ด เสียง ได้รับเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง ขณะที่นายชัยเกษม นิติสิริ แคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทย ได้รับเสียงสนับสนุน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เสียงค่ะการประชุมครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมประชุม สี่ร้อยเก้าสิบ คน จากจำนวนสมาชิก สี่ร้อยเก้าสิบสอง คน มีผู้งดออกเสียงจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน โดยในการประชุมกว่าจะเข้าสู่การโหวตก็ใช้เวลาเกือบ หก ชั่วโมง นับตั้งแต่เปิดการประชุมเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาที เนื่องจากมีการหารือเพื่อจะเลื่อนวาระเลือกนายกรัฐมนตรี ซึ่งถูกบรรจุอยู่ในวาระด่วนที่ แปด ให้ขึ้นมาก่อน ในที่สุดที่ประชุมก็ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็เลยมีมติให้เลื่อนขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นก็หารือกันต่อว่าจะต้องอภิปรายคุณสมบัติของแคนดิเดตนายกหรือไม่ ซึ่งที่ประชุมก็ได้ตกลงกันที่จะอภิปรายรวม สอง ชั่วโมง จากนั้นเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาถึงได้เริ่มเข้าสู่การโหวต โดยเป็นการลงคะแนนแบบเปิดเผย แต่เริ่มไปได้ไม่นาน ก็มีปัญหาระบบนับคะแนนค้างชั่วคราว จนประธานในที่ประชุมขณะนั้นก็ต้องขอความเห็นสมาชิกว่าจะเริ่มต้นทั้งหมดใหม่หรือไม่ ไปฟังเสียงแล้วก็บรรยากาศช่วงนี้กันค่ะ
ระบบมันมีปัญหา เราจะเริ่มต้นใหม่ดีไหมฮะ ไม่ใช่ที่ผมที่ผมปรึกษาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีคนประท้วงคนท้วงอีกว่าทำไมมันมีปัญหามันไม่น่าจะมีปัญหาอย่างนี้ เดี๋ยวก็มีคนท้วงเพราะว่าเป็นวาระสำคัญนะครับเป็นเรื่องสำคัญ มันผิดพลาดไม่ได้นะครับ เจ้าหน้าที่ว่าไง
เขาค้างตั้งแต่ยี่สิบแปดค่ะ ท่านเสนอ ตรงกรรมการเนี่ยค้างตั้งแต่ยี่สิบแปดบางท่านก็ค้างที่สามสิบ
ตอนนี้ระบบมันค้างที่ตั้งแต่รายชื่อที่ยี่สิบแปดนะครับ ผมว่าเพื่อความถูกต้องแล้วก็ เพื่อความสบายใจทุกฝ่ายเนี่ยเริ่มต้นใหม่เลยได้ไหมครับ เริ่มใหม่ดีกว่าฮะล้างระบบใหม่เลยแล้วก็ นับใหม่เลยดีกว่าครับ
ท่านประธานครับ ขออนุญาตครับ ท่านประธานครับ
ครับท่านท่านประกรณ์วุฒิครับเชิญ
ผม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 คิดว่าลองให้กรรมการปรึกษากันไหมครับ ผมผมถามท่านประธานแบบนี้ครับ ถ้าใช้บรรทัดฐานแบบนี้เนี่ย เกิดเครื่องไปค้างตอนเลข สี่ร้อยเจ็ดสิบอะครับ เราเราจะเราจะแก้ปัญหายังไงครับ ผมผมว่าให้ให้คณะกรรมการ ให้คณะกรรมการปรึกษากันก่อนดีไหมครับ
ไม่ขัดข้องฮะผมเพื่อให้ทุกท่านสบายใจผมก็ เอายังไงก็ได้นะครับเพราะว่า เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ ทางเจ้าหน้าที่ครับแล้วก็ปรึกษากับคณะกรรมการ
ท่านท่านประธานครับ
นะครับถ้าที่ประชุมเห็นควรยังไงแล้วก็ตามนั้นครับ ไม่มีท่านใด ขัดข้องนะครับ แสดงว่าจะเริ่มตั้งแต่สามสิบเอ็ดนะฮะ เชิญเชิญต่อครับท่านเลขาครับ
อันนี้นะคะก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะพอสมควร เพราะว่ามาขัดข้องในช่วงเวลาสำคัญ แต่สุดท้ายก็สามารถที่จะแก้ไขจนกลับมาเป็นปกติได้นะคะ ก็เลยเริ่มนับคะแนนกันต่อค่ะ ซึ่งการโหวตครั้งนี้ก็พบว่ามีสสพรรคเพื่อไทย เก้า คนโหวตเห็นชอบให้นายอนุทินนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็โหวตให้นายอนุทินเช่นกันแต่ว่าในขณะเดียวกันก็มีสสพรรคพลังประชารัฐบางคน โหวตให้นายชัยเกษมย้อนไปดูบรรยากาศการโหวตบางช่วงกันค่ะ
นายกิตติสมทรัพย์
อนุทินครับ
ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง
คุณอนุทิน ชาญวีรกูลครับ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ท่านอนุทินครับ
สองร้อยยี่สิบ นายปริญญา ฤกษ์หร่าย
นายชัยเกษม
นะคะตอนช่วงที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมโหวตให้นี่เสียงฮือฮาเลยนะคะโหวตสวนพรรคเลยนะคะหลังการโหวตเสร็จสิ้นค่ะนายอนุทินก็เดินขอบคุณทักทายเพื่อนสมาชิกทั้งที่โหวตให้แล้วก็ไม่ได้โหวตให้นะคะอย่างเช่นท่านนี้ค่ะนายวราวุฒิศิลปอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาก็โหวตให้พรรคเพื่อไทยแต่ว่าคุณอนุทินก็เดินไปขอบคุณทักทายก็มีนายสุรทินพิจารณ์หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่นะคะล่าสุดมีรายงานว่านายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรได้ลงนามรับรองชื่อนายอนุทินและจะนำชื่อขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในวันนี้
ค่ะ
หก กันยายนเพื่อรอพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมตามขั้นตอนต่อไปและหลังมีพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกคนใหม่จะคัดเลือกบุคคลมาดำรงตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีก่อนนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายและหลังมีพระบรมราชโองการประกาศแต่งตั้งรัฐมนตรีครม.ชุดใหม่ก็จะเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนต่อไปนะคะ จากนั้นนายกรัฐมนตรีและครม.ชุดใหม่ก็จะแถลงนโยบายต่อรัฐสภาภายใน สิบห้า วันตั้งแต่เข้ารับหน้าที่ถ้าหากว่าไทม์ไลน์เป็นไปตาม เอ็ม โอ เอ ที่ทำไว้กับพรรคประชาชนแบบนี้ก็เท่ากับว่าจะมีการประกาศยุบสภาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หลังยุบสภาก็ต้องมีการจัดการเลือกตั้งใหม่ภายใน สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน เพราะฉะนั้นก็คาดว่าจะมีการเลือกตั้งและโหวตได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่คนที่ สามสิบสาม ของประเทศไทยในช่วงเดือนเมษายนหรือว่าอย่างช้าสุดเนี่ยพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ